สี่ข้อต้องรู้อยากขายดีก่อนเริ่มต้นสร้างธุรกิจค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ต้องตีโจทย์ธุรกิจของเราให้แตกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าตั้งโจทย์ผิดพี่หญิงบอกเลยว่ากลยุทธ์ของเราก็จะผิดทันทีเลยค่ะ ข้อที่สอง เราต้องหาชนเผ่าของเราให้เจอนะ ชนเผ่าเท่ากับกลุ่มลูกค้าที่พร้อมจะมาเป็นฐานแฟนคลับ เราจะต้องวิเคราะห์และเก็บข้อมูลเชิงลึกด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนชอบอะไร และข้อที่สามค่ะ สิ่งที่พี่หญิงอยากจะให้น้องๆทุกคนฝึกเลยก็คือทำการสื่อสารด้วยเนื้อหาที่ใช่ และช่องทางที่ทำให้เขาเนี่ยหาเราเจอ เราจะต้องดูว่าชนเผ่าของเราเนี่ยเขาอยากเสพคอนเทนต์แบบไหน เราก็ผลิตออกมาแบบนั้นให้ถูกใจเขาให้ได้มากที่สุดค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้เราค่ะปรับตัวตามความต้องการของลูกค้า สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าอยู่เสมอ ถ้าใครสามารถทำได้สี่ข้อนี้การันตีจากประสบการณ์ในการอยู่ในวงการธุรกิจมา สามสิบ ปีของพี่หญิงนะคะว่าน้องๆจะสามารถสร้างธุรกิจสเกลธุรกิจของเราให้เติบโตเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าวันนี้ฟังคลิปนี้แล้วเสร็จ อยากจะสเกลธุรกิจของหนูให้เพิ่มขึ้นจาก สิบ ล้านไปร้อยล้าน แล้วสนใจอยากให้พี่หญิงเป็นที่ปรึกษาให้ inbox เข้ามาพูดคุยกับพี่หญิงก่อนได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ